มองอย่างอื่น มองว่ามุมนี้สวยเนาะแบบยอดปราสาทมุมนี้ไม่เคยเห็นเลยอะ
เขาไม่ได้ไปโฟกัสที่ต้นไม้ตรงนั้นที่บังอยู่
ใช่ แล้วก็ยืนเมาส์กัน1 ชั่วโมง
โอ้ใช้ชีวิตแบบน่ารักดีว่ะ
อุ่นตกใจอะแล้วอุ่นก็นั่งมองแล้วอุ่นก็แบบเหมือนเราก็เริ่มกล้าแล้วเราก็เริ่มสนิทกับเขาในแต่ละวัน ตอนแรกอะอุ่นเอาชุดไป อุ่นเอาชุดแบบ เจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรเงี้ยไป วันแรกอุ่นไม่กล้าใส่เลยพี่ชา
ทำไมอ่ะ
เพราะอุ่นรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาแต่งตัวกันแบบเรียบง่ายมากๆค่ะ
ชิลเกินอ่ะ
แล้วอุ่นก็รู้สึกว่า เราจะ เออจะเยอะไปไหมอะไรเงี้ย
ได้ลองใส่ยัง
แล้ววันแรกก็เลยลองเชิงว่าแบบ อ่ะลองดูลองดูแล้วก็วันแรกลองเบาๆก่อน เป็นเหมือนสโนไวท์แต่ว่าไม่ได้ทำผมอะไรไม่ได้มีวิกเนอะว่าคือแบบว่า
เขาต้องตื่นเต้นกันมากแน่เลยอ่ะ
เบาๆก่อน
เออ
สักพักเราก็แบบอ่ะไหนลองดูซิว่ายังไงแล้วก็เดินลงมาพร้อมกับที่คาดผมคนแคระ7ตัว
เออ
แล้วคือเหมือนคนเราเนี่ย ไม่เคยออกจากอเมริกา คืออุ่นรู้สึกว่าคนอเมริกันอ่ะมันจะไม่เหมือนคนบ้านเราที่โหยหาการออกไปข้างนอกแต่คนอเมริกันประเทศมันใหญ่มาก
ออกไปเที่ยว
แล้วเขาจะรู้สึกว่าการไปใช้ภาษาอื่นเขาพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวเนาะค่ะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มกังวลแล้วอายุเยอะมากกันแล้วอะในยุคของเขาอะน่าจะยังไม่ได้บินง่ายๆแบบนี้นึกออกปะเพราะฉะนั้นคือ ไอ้พวกที่คาดผมแปลกๆที่เราได้มาจาก park อื่นๆรอบโลกอะเขาก็จะตื่นเต้นมาก moment แรกที่เห็นอะ คือทุกคนแบบว่า Oh my god you're so cute ขอถ่ายรูปให้หลานดูได้ไหมแบบทุกคนถ่ายรูปถ่ายรูปให้หลานดู
ว่าละ
ขอถ่ายอันนี้เก็บไว้ได้ไหม แล้วนี่ you ซื้อที่ไหน
นี่ขนาดแค่เบาๆเองนะ
แล้วเราก็คิดว่า
เออ
คุณแม่ยังไม่รู้
นี่ยังไม่ใช่ชุดแรกนะคะนี่ไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดนะคะ
แล้วพอเราไล่มาแต่ละวันอะ
เราเพิ่มเลเวล
ความตื่นเต้นของเขามันไปถึงขนาดเลเวลที่แบบเขานั่งคิดกันว่า ซินเดอเรลล่าของ you you เลือกสีนี้มาใช่ไหมอะไร
เออเออเออ
อะไรเงี้ยทุกวันอะ แล้วแบบมันมีครั้งหนึ่งที่ ทำให้การันตีเลยว่าแบบคนเราเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆคือ นอกจากที่จะมีความพิเศษในแง่ของการอยู่ในโลกของดิสนีย์แล้วอะคนกลุ่มเนี้ยเขาแทบจะไม่ต้อง มันบินกันแบบเหมือนในประเทศอะจะบินยังไงก็คือบินได้นอกประเทศเลยเข้าใจว่าเขาอาจจะแบบไม่คุ้นเคยถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่ในประเทศอะคนเหล่านี้ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการบินอยู่แล้วถูกไหม แต่ว่าวันนั้นเป็นทริปจาก LA ไปซานฟรานเป็นประมาณวันที่3ของทริปเลยค่ะ มีคนประมาณครึ่งกลุ่ม ผ่านไม่ผ่านตรงตมแรกอะที่ตรวจอะ
อืม
เหมือนสแกนพาสปอร์ตแล้วมันไม่ขึ้นว่า ในนั้นอะ
อืมอืม
เช่นแบบแอร์เสิร์ฟช็อกโกแลต covered strawberry เป็นแบบสตรอเบอรี่ชุบช็อกโกแลตหนึ่งอัน ทุกคนคือแบบกินแล้วแบบ oh my god so good อะไรเงี้ย แล้วเรา ก็เริ่มกลายเป็นคนแบบนั้นขึ้นทุกวันทุกวันอะเพราะว่าเขาเคยมันเคยได้ยินมาว่า
อ่า
habits หรือว่านิสัยทั่วๆมันจะปรับไปถ้าเกิดว่าเราทำมันต่อเนื่อง21วันหรืออะไรสักอย่าง
อืม อันนี้อยู่24
อันนี้24แบบเกินมานิดนึง
เกิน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 
ใช่แล้ว ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อ่ะ เรายังได้มีโอกาสเห็น joy ในแววตาเขาค่ะ คือนั่งกินข้าวอยู่อย่างเงี้ย สมมติว่าอุ่นอะไม่เคยขึ้น Disney Cruise เลย แล้วด้วยความที่เราอะเป็นเด็ก คือเราอะกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งในกลุ่มนี้เพราะทุกคนเป็นแม่ๆใช่ไหมแล้วบอกว่า มีคนนึงเขาไปมาแล้ว38ครั้ง
ถู
Disney Cruise อะ38ครั้งอะแล้วเราจริงไหมคืออุ่นอะกังวลมากเลยอุ่นทำอะไรไม่เป็นเลยแบบ อุ่นอะไปครั้งแรกเลยเดี๋ยวไปหลังจากที่จบทริปนี้อะไรเงี้ยเขาลุกจากที่นั่งเขาแล้วเขา oh my god จริงเหรอเขามากดจองอายุ70กว่า
มากดอะไรอ่ะ
มากดช่วยกดจอง
โถเอ็นดู
บอกว่า you ต้องกดจองอันนี้นะจองอันเนี้ยแล้วบอกคนเสิร์ฟนะคนเสิร์ฟชื่อนี้ชื่อนี้บอกว่าแมรี่อ่ะคิดถึงฝากไปบอกหน่อย
แสดงว่ายายแมรี่นี่อาจจะ
เยแมรี่คือ
รู้จักกับวงใน
38รอบคุณแม่มันก็ต้องแบบนิดหนึ่งใช่
38 รอบ อืม
ซึ่งเราก็รู้สึกว่า ทำไมไม่รู้แต่ว่าเวลาเราได้ยินคำว่า38รอบออกมาจากเขาอะ เรารู้สึกสนุกเราไม่ได้รู้สึกว่าหูจริงเหรอหรือแบบหูมันแพงแค่ไหนไม่ได้รู้สึกอะแต่
อืม
ไม่รู้ทำไมแต่รู้สึก emotional อะเพราะว่าแบบ มันเปลี่ยนชีวิตเราอะพี่ชา
แล้วตกตะกอนอะไรมีบ้าง
ก็จะมีบางบ้านที่อาจจะไม่ได้แบบมีความอู้ฟู่มากมายนะเขาก็บอกตรงๆว่าอันนี้ก็คือเงินเกษียณเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเขาก็อยู่ในดินแล้ว
อืม
ก็
มาเที่ยวดีกว่า
ใช่ใช่ใช่แล้วมันแบบ
อืม
อุ่นได้เห็นความน่ารักแล้วคือเหมือนตอนจะจบทัวร์อะไรเงี้ยไกด์อ่ะเขาก็ ขอบคุณทุกคนเนาะทุกคนก็เหมือนสนิทเหมือน feel เขาค่ายลูกเสือมานานเลยไกด์ก็มีคนหนึ่งบอกว่า you รู้ไหมว่ามี moment หนึ่งที่ทำให้ I อ่ะรู้ว่าพวก you อ่ะจะอยู่ด้วยกันได้ดีมากๆคืออะไร คืออุ่นเองอ่ะ มี moment ที่มันเป็นทริปจาก อเมริกาไปญี่ปุ่น ซึ่งคนทั้งทัวร์เขาก็ไปด้วยกันใช่ไหมคะแต่อุ่นอ่ะบินแยกเพราะว่าอุ่นอ่ะไปงานดิสนีย์งานหนึ่งที่นิวยอร์กแล้วอุ่นบินไปเองพี่แพ็คอ่ะได้บินไปกับทัวร์นี้ค่ะแล้วพี่แพ็คอะเล่าสิ่งเนี้ยมาให้อุ่นฟังก่อนหน้านี้แล้วก็คือ ตอนนั้นอ่ะเขาลงสนามบินนาริตะ แล้วคือคิวของเขาเรียกว่าอะไรอะคิวของตม2
ตม
ชั่วโมงครึ่ง
ก็เห็น
แล้วคือ
ประจักษ์
อ่ะในมุมของ private jet ปกติแล้วอ่ะมันต้องเข้าได้เลยโดยที่มีตมแยกเลย ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ถ้าเกิดว่าตาม brief มาแล้วอ่ะมันไม่ควรเกิดขึ้น
อืม
มันควรจะเข้าไปได้เลยปรากฏว่าแม่แม่ทุกคนก็คือ อายุ60 70ก็คือยืน2 ชั่วโมงครึ่ง แล้วทีนี้ไกด์ก็แบบเริ่มหล่นเริ่มหล่นพี่พักบอกว่าไกด์ก็ไปเอา priority pass มาให้ เหมือนเป็น pass พิเศษได้มา20ใบ ปรากฏว่าไม่มีใครเอาเลย
เพราะ
เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ก่อน
ถูกตายแล้ว
เราอุ้ยพูดแล้วน้ำตาคลออะแบบ
อืม สังคมแบบใหม่วะ
เขาเก่งกันมากๆเลยอะ
อืม
ไม่รู้ทำไมแต่รู้สึก emotional เพราะว่าแบบ มันเปลี่ยนชีวิตเราอะพี่ชา
แล้วตกตะกอนอะไรมีบ้าง
อูรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนเราคาดหวังกับการใช้ชีวิตมากเกินไปอะ
อืมอืม
เราหวังว่าทุกวันมันจะ perfect อะ
อืม
แต่ทำไมเราไม่ฝึกให้ตัวเองมีความสุขกับความไม่ perfect อะ
อืม
อูนไม่เคยฝึกเลยอะ
พี่ก็ไม่เคยฝึกเหมือนกัน
อูนไม่เคยฝึกให้ตัวเองรับมือกับความ ไม่คาดฝัน หรือว่าความทุกข์ได้ด้วยความมีความสุขอะ แล้วเหมือนแบบพอทุกคน เหมือนเจอสภาพที่ฮาเนดะอูนอะเป็นคนเดียวที่ไปถึงดิสนีย์แลนด์ก่อนเพราะอูนลงฮาเนดะ อูนอะไปนั่งตรงที่ร้านอาหารใช่ไหมคะแล้วทุกคนมาในสภาพที่ดูเหนื่อยมากๆอะเหนื่อยแบบเหมือนปกติเขาจะคุยกันเยอะมากวันนั้นเขาคุยกันน้อยอูนก็ตกใจนิดนึงว่าแบบ เออมันทำไมวะ
ก่อนญี่ปุ่นไปไหนกันมา
อเมริกาติดกัน3 วันซึ่งแบบซานฟราน
แล้วบินมาญี่ปุ่นเหรอโหโคตรนานเลยอะ
บินมาญี่ปุ่น ใช่แล้วคือเขาต้องรอ
เขาคงเหนื่อยแหละ
ใช่แล้วมันไม่ใช่เบาะที่นอนได้อะ
โอ
มัน้เป็นที่นั่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาดูเหนื่อยก็ไม่ได้คิดอะไรก็แค่สงสัยอะไรเงี้ย แต่มี moment ได้คุยกับพี่ๆที่แบบเหมือนเขาก็จะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อในนั้นแล้วก็มันจะมีกล่องสุ่มใช่ไหมคะเหมือนเขาก็ดูเหนื่อยๆแหละแต่พอเขามาคุยกับเราเขาก็ รื่นเริงเหมือนเดิมเพราะ I miss you so much เหมือนไม่ได้เจอกันวันหนึ่ง แล้วเขาก็แบบทุกคนมาถึงเห็นหน้าอูนอะตาของทุกคนอะ เป็นประกายแล้วแบบคิดถึงจังเลยไปไหนมา อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบ แต่ว่าเขาดูเหนื่อยนะพออีกวันหนึ่งตื่นเช้ามาก็เลยได้เรียนรู้ข้อมูลนี้ว่าอ๋อคือเมื่อวานมันทุกคนแบบผ่านสิ่งนี้กันมาแล้วเหนื่อยมากๆแล้วอะ
เขาพยายามพุช พลังบวกใส่กันตลอดเวลาเลยอะ
อูนว่ามันไม่ได้เป็นความพยายาม
อ๋อไม่ใช่พยายามหมายถึงแบบเขาพุชดีกว่าใช้คำว่าเขาพุชพลังบวกใส่กันแบบให้กันอะ
Yeah, that's how it is แบบเหมือนก็เขาเลือกที่จะมา experience สิ่งนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็น feel นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วแบบ สมมติตอนไปอินเดีย ไป อียิปต์ไปดูพีระมิดอะไรเงี้ย มันร้อนมากอะ
สุด
มันร้อนแบบถ้าใครเคยไปแล้วมันไม่มีอะไรเลยคือพีระมิดก็คือถ้าเกิดว่าเหมือนเราเองที่ไม่ได้ ศึกษา history มาแน่นๆเราก็จะไม่ได้รู้สึกอินอะไรมากมายใช่ไหมคะก็จะเป็นพีระมิดเลยแล้วมันก็จะเป็นพื้นทรายมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นแต่ว่ามันมีประวัติศาสตร์ในนั้นซึ่งความอเมริกันคือเขาเรียนประวัติศาสตร์มาแต่เขาไม่เคยเห็นเขาไม่เคยออกนอกประเทศอะ
ๆว้าวซ่ามาก
การออกไปคือเขาแบบ เปลี่ยน profile picture เป็นรูปตัวเองหน้าพีระมิดเลยอะคือแบบว่า
ทันที
แบบคือ ในตาของเขามันน่าจะเป็นภาพที่สวยมากเลยอะมันว่าเขามีแววตาที่พิเศษมากเลยอะ
อืมอืมอืม
แบบเขาสามารถมองเห็น ความน่ารักและความสุขแบบ แล้วตอนอยู่ในทริปอะสมมติว่า เราคุยกันเสร็จใช่ไหมคะ อุ่นก็นั่งแล้วอุ่นก็ไปฟังคนอื่นคุยกันต่อในทุกๆวันอุ่นได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทุกวัน แล้วแบบโดยเฉพาะ ความชื่นชมที่เขามีต่ออะไรบางอย่างอะ
อืม
เช่นตอนไปญี่ปุ่นคือพวกนี้ก็คือเขาไม่เคยไปบินไปญี่ปุ่นซึ่งเราไปเริ่มมาที่ญี่ปุ่นก่อนเป็นประเทศแรกอะไรเงี้ย แต่ก็จะมีประเทศที่เขาแบบรู้สึกอึดอัดใจนะเช่นเหมือนตอนไปจีนตมมันโหดๆหน่อยเขาก็จะรู้สึกแบบอึดอัดใจเนอะ นิดนึงแต่พอเข้าไปอยู่ในตรงไหนที่เขา appreciate ได้อะ คือทุก moment มันคือแบบ
เล็กน้อยขนาดไหน
ก็เอาหมดอะไรเงี้ยแล้วก็มันไม่ใช่ว่าเป็นความ nice ที่ ยอมโดนเอาเปรียบนะเพราะว่านี่ก็สังเกตเหมือนกันว่าสมมติว่าวันไหนที่ไปอย่างเช่นโรงแรมที่อียิปต์อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมี voucher แบบ feel เหมือนอยู่ไปกินร้านไหนก็ได้ในนั้นแล้วเดี๋ยวทางทัวร์ support ให้ อุ่นเห็นเลยว่า มีคนพูดแบบสมมติถ้าเกิดว่ามีจุดไหนที่เขารู้สึกสงสัยอ่ะเขาจะพูดขึ้นมาเลยว่าเอ้ยแต่จุดเนี้ยทางทัวร์ต้องจ่ายให้ไม่ใช่หรออะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ด้วย energy ที่แบบ เหวี่ยงอ่ะ
เหวี่ยง
คือพูดเพราะว่ามันเป็น fact อะ
อืม
หรือสมมุติว่า ในแต่ละประเทศที่เราไปมันจะมีวันหนึ่งที่เราได้ VIP guide ใน park ซึ่งกลุ่มอะเขาจะจัดมาให้เลยเราเลือกไม่ได้แต่ว่าถ้าเราไปกับผัวเมียกันสองคนใช่ไหมคะก็คือไปด้วยกันแต่ว่าเราจะไปอยู่ในกลุ่มไหนก็ว่าอีกที แล้วถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่า ไม่ชอบจังหวะของ กลุ่มเนี้ยเช่นแบบเอ้ยฉันอยากไปเล่นเองอะ ก็คือสามารถแบบเออไปก่อนนะแล้วก็ไปได้เลย
อืม
บางวันอุ่นก็จะมีในกลุ่มทัวร์จริงๆเซตมา10คนอยู่กันแค่3คนอยู่กันแค่5คนก็มีบางวันอุ่นก็ไม่ได้อยู่ในนั้น แล้วเขา ก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำไมไม่ไปด้วยกันอะ
โอเค
เพราะว่า ก็ไม่ได้อยากเล่นอะ
อืมอืม
แล้วสมมติว่าคนนี้เล่นอันนี้ไม่ได้อยากเล่นก็คือไม่เล่น
อืม
ไม่อยากไปก็คือไม่ไปไม่กินก็คือไม่กิน สมมติว่าไหนมีมื้ออาหารไม่สะดวกออกมากินก็คือนอนอยู่ในห้อง
ก็แล้วแต่
ไม่มีเหตุผลมากกว่าแค่ไม่อยาก
เราได้นำอะไรตรงนี้กลับมาใช้